สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ตรงนี้ท่าเรือประมงพื้นบ้านนะครับ อยู่ซอย เรียกซอย0ซอย1นะครับ มาสุดซอยเลยครับของเชียงคานนะครับ ก็ ตรงนี้จะเงียบหน่อยนะครับ ก็จะมีห้องพัก อันนี้บ้านสายน้ำนะครับหอพักเชียงคานนะครับ นี่ก็เบอร์ติดต่อครับ 0817498827 นะฮะบ้านสายน้ำ มีอยู่ใน Google Map ด้วยนะครับ ด้านนี้ก็เป็นระเบียงด้านบนนะครับ อยู่ตรงอันนี้สุดซอยเลยนะครับ มาทางด้าน ที่ไปทางท่าลี่นะตรงนี้จะมีท่าเรือท่องเที่ยว แล้วก็มีบริการเรือ ชมพระอาทิตย์ตกครับของกลุ่มประมงพื้นบ้าน เป็นท่าเรือประมงพื้นบ้าน ฝั่งนู้นก็ประเทศลาวครับ ถ้ามาไม่ถูกก็อยู่ใน Google Map นะครับมี อันนี้ก็จะเป็นสุดซอยเลย จะบรรยากาศเงียบสงบมีที่จอดรถประมาณสัก 5-6 คันครับ มีตู้เย็นนะครับ มีโต๊ะเก้าอี้ มีน้ำให้ครับ นี่ในส่วนของห้องน้ำนะครับก็ นี่เป็นที่พักใหม่นะครับ มีสายฉีดครับมี น้ำอุ่นนะฮะ มีพัดลมระบายอากาศ มีทีวีจอแปนครับ แล้วก็มีปลั๊กไฟหัวเตียง สำหรับชาร์จมือถือ จะเป็นเตียงพร้อมผ้านวมครับ นี่ก็ มุมที่ออกมาด้านหน้า ตรงนี้เป็นระเบียงยาวร่วมกัน ก็ด้านนี้จะเป็นด้านพระอาทิตย์ตกดินครับ ก็ริมแม่น้ำโขงนะครับด้านหน้าที่พัก แล้วก็ตรงนี้ก็มีกลุ่มประมงพื้นบ้านนะครับ ก็มีโทรติดต่อได้ค่าใช้จ่ายคนละ100 บาทครับผม นะฮะ ตอนนี้ตรงที่พักครับ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการอยู่เงียบๆนะครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ